ข้าวแช่ ข้าวแช่ ทำไมฉันรู้สึกอยากกินข้าวแช่แบบบ้านเกิดจัง เฮ้อ แต่ก็หายากจังในปัจจุบันนี้
ข้าวแช่รามันสามโคก คือสัญลักษณ์ของความอร่อยที่เชื่อมโยงประเพณีโบราณในชุมชนชาวมอญ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี
เจ้าขาวพอลาละลอกเอ่ยลาหอมดอกดอกเอ่ยจำปีน้องรอเรือเทียบท่าริมเจ้าพระยาวารีเฮลาเฮลาสาวเอ่ย
มาที่นี่สิ ข้าวแช่ไม่ใช่แค่การกิน มันคือการถ่ายทอดวิถีชีวิต ความอบอุ่น และการแบ่งปัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
เอ๊ะ นี่ใช่ข้าวแช่ชาววังที่หนูเคยกินหรือเปล่าคะ
ครับไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นข้าวแช่ของชาวรามันจังหวัดปทุมธานีนะครับ เพราะว่าข้าวแช่ชาววังอยากทานเมื่อไหร่ก็ทำได้ทุกเวลา แต่ข้าวแช่มอญจะทำในเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น
คุณลุงคะสอนหนูทำได้ไหมคะสักเมนูหนึ่งหนูอยากลองทำค่ะ
ครับได้เดี๋ยวเรามาทำหัวไชโป๊ผัดไข่กันนะครับเดี๋ยวเราลองตามดู
ค่ะ
จากการเดินทางของชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานบนพื้นแผ่นดินไทยในอดีต นำพาซึ่งประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตมาพร้อมกับจิตวิญญาณของชาวมอญที่ตั้งมั่นและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เคารพในบรรพบุรุษ ยึดถือขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันต่อๆมา นั่นคือข้าวแช่สำหรับอาหารมอญโบราณที่ผนวกเอาพิธีกรรมและความเชื่อรวมไว้กับเสน่ห์ของรสชาติจากภูมิปัญญา
ออมสินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เป็นเลยค่ะ อ๋อ มันไม่ได้เป็นแค่อาหารนี่ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ส่งผ่านจากรุ่นสู่รุ่น การรักษาและส่งต่ออาหารท้องถิ่นชาวมอญเมืองปทุม จึงไม่เพียงแต่เป็นการรักษาความอร่อย แต่ยังเป็นการบันทึกความทรงจำและคุณค่าทางวัฒนธรรมที่จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานเท่านาน